วันนี้สายไหมไฮโซจะมาทำข้าวผัดต้มยำนะคะ มีไข่หนึ่งฟอง มีมะนาวหนึ่งซีก มีผักชีฝรั่งหั่นปนกับต้นหอมนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มีผักชีไว้โรยหน้าค่ะ แล้วก็มีใบมะกรูด มีข่า มีข่า มีตะไคร้ มี มีหอมแดง มีเห็ดฟา เห็ดฟาง หรือเห็ดอะไรก็ได้ค่ะ แล้วก็มีพริกแห้งคั่ว หรือทอดก็ได้ค่ะ แล้วก็มีพริกสด แล้วก็มี มะเขือเทศค่ะ และนางเอกของเราค่ะที่ขาดไม่ได้นะคะ พริกเผาหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็มีน้ำตาลอ้อยธรรมชาติหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ มีไก่ มีกุ้ง มีไก่ มีกุ้ง แล้วก็มีปูอัด แล้วก็มีปลาหมึกนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ค่ะ ข้าวสวย ข้าวสวยที่เราจะตวงด้วยช้อนที่พระพีที่ตามบ้านที่เรามีค่ะ สอง สองพระพีนะคะ แล้วผึ่งให้เย็นนะคะ จะผัดโดยข้าวร้อนๆนะคะ มันจะทำให้แฉะนะคะ มาผัดกันได้แล้วนะคะ ตอกไข่ใส่กระทะก่อนนะคะ เราเอาไข่ทำให้มันสุก สัก สักห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ สุกแน่นอน ไข่ที่เราลงกระทะนี่เริ่ม เริ่มสุกแล้วนะคะ ไม่ต้องสุกมากนะคะ เราก็ตักไว้เลยนะคะ แล้วก็ทำการเอาข่า ข่ากับตะไคร้ที่เราเตรียมนะคะลงก่อนนะคะ เพราะข้าวผัดต้มยำมันจะต้องหอมเครื่องพวกนี้นะคะ ใส่ลงเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันนิดหน่อยค่ะ พวกข่าพวกตะไคร้นี้นะคะ ถ้าเราผัดเสร็จแล้วเราไม่ได้ไม่เอาเราใช้เอากลิ่นเอารสชาติเราเวลาผัดเสร็จแล้วเราเอาออกได้นะคะ แล้วก็ใส่เนื้อเนื้อสัตว์ที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ ใส่เนื้อสัตว์ที่เราเตรียมไปแล้วทำการผัดได้เลยค่ะ น้ำมันนี่เราไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่าในพริกเผาเราจะมีน้ำมันอยู่แล้วนะคะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ผัดกันให้ผักสุก ถ้าน้ำแห้งไป ถ้า ถ้ามันไม่กลัว ถ้ามันยังไม่สุก ถ้ามันแห้งไปก็เหยาะน้ำซุปได้นิดหน่อยนะคะ ให้ ให้ ให้กุ้งสุก เนื้อสัตว์ที่เราลงนี้ให้สุก เนื้อพอเนื้อสัตว์สุกแล้ว สุกได้เลยที่นะคะ ใส่เห็ด ใส่เห็ด แล้วก็ผักชีฝรั่งใบมะกรูด มะเขือเทศลงไปนะคะ กับพริก พริกสดนะคะ พริกขี้หนูเมื่อกี้นะคะ ใส่คนให้เข้ากัน แล้วก็ใส่ ใส่ ใส่พริกเผาลงไปเลยค่ะ ใส่พริกเผา ใส่น้ำปลา ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลค่ะ ใส่หมดเลยนะคะ แล้วก็ทำการคนไปค่ะ คนไปให้ทั่วๆนะคะ ให้พริกเผาเข้ากับเครื่องทั้งหมดนี้ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยใส่ข้าวที่หลังนะคะ ไม่มีอะไรยากค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วจะลืมไม่ได้ค่ะ ข้าวผัดต้มยำนั้นต้องมี คำว่าต้มยำนี้ต้องมีเปรี้ยว มีเค็มค่ะ มีเผ็ดค่ะ ไม่ได้ลืมค่ะ บีบมะนาว บีบมะนาว ใส่ไปเลยค่ะ ซีกหนึ่งที่เราเตรียมไว้นะคะ ซีกหนึ่งนี่ก็ประมาณช้อน มะนาวซีก ซีกใหญ่ๆนี่ก็ประมาณเกือบช้อนโต๊ะแล้วค่ะ บีบแล้วก็ใส่ไปหมดเลยนะคะ บีบมะนาวค่ะ มะนาวใส่ลงไปเลย แล้วก็คน แล้วก็คนให้เข้ากันเลยนะคะ อันนี้ก็เห็ด เห็ดเราก็เริ่มจะสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาขึ้นได้ เดี๋ยวเราก็เอาข้าวลงได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเอาข้าว ข้าวที่เราเตรียมไว้สองทัพพีนะคะ ข้าวที่เราเตรียมไว้สองทัพพีนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ เทใส่ไปเลยนะคะ เทใส่ไปแล้วก็ เทใส่ไปแล้วก็เอาพริกไทยโรยไป เพื่อความหอมแล้วก็ความเผ็ดมากขึ้นนิดนึง แล้วก็คนผัดลงไปเลยนะคะ แล้วก็จะลืมไม่ได้ไข่ที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ ไข่นี้เทใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวข่าตะไคร้นะ ถ้ามันเยอะไป เวลากินเราจะลำบากนะคะ ก่อนจัด ก่อนจัดกะจัดจานนะคะ เอาออกได้เลยค่ะ เพราะว่ากลิ่น กลิ่นและรสชาติมันจะอยู่ที่ข้าวแล้วค่ะ บี้ให้เข้ากันนะคะ ผัดให้เข้ากันให้ดีเลยค่ะ ถ้าคนชอบกินเปรี้ยวกินเผ็ดแล้วกินเค็มกินหวานอะไรเพิ่มได้นะคะ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันได้นะคะ ผัดต้มยำรวมมิตรค่ะ จัดใส่จานแล้วหน้าตาน่าทานไหมคะ ถ้าน่าทานแล้วช่วยกดแชร์กดไลค์ช่วยกดซับตะไคร้ให้สายไหมไฮโซด้วยนะคะ ขอบคุณนะจ๊ะนะจ๊ะ